อ่ะ นะคะ มาดูข้อแปดนะคะ วัตถุมวลสี่กิโลกรัมอยู่สูงจากพื้นสองเมตรนะคะ แล้วก็ถูกนำขึ้นไปอยู่ที่สูงอีกห้าเมตรนะคะ ตอนนี้ก็สมมตินะคะ พาสูงขึ้นไปอีกตรงนี้เป็นห้าเมตร นะ เพราะฉะนั้นท่านเรียนดูตามรูปความสูงเพิ่มขึ้นแน่นอน พลังงานศักย์ก็ต้องเพิ่มขึ้นนะคะ เขาถามว่าจะเปลี่ยนแปลงเท่าใด เพราะฉะนั้นตอนแรกเปลี่ยนแปลงเท่าใดนะคะอ่ะเปลี่ยนแปลงเท่าใดเราดูตอนแรกก่อนนะคะ เราก็หา เอ็ม จี เอ็ม จี เอช ของครั้งแรกก่อน M ก็คือมันมีมวลสี่ คูณ G คือสิบ คูณ H อยู่สูงสอง เพราะฉะนั้นก็เป็นแปดสิบจูลนะ พอครั้งที่สอง เอ็ม จี เอช ครั้งที่สองที่อยู่ความสูงห้านะคะ วัตถุชิ้นเดิมคือสี่นะคะ คูณสิบเข้าไป คูณความสูงที่เปลี่ยนแปลงไปคือห้า ห้า สี่ ยี่สิบ สองร้อยจูลนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นความแตกต่างของพลังงานศักย์ของมันที่เพิ่มขึ้นนะคะ เปลี่ยนแปลงไปก็ นะสองร้อยลบแปดสิบเท่ากับ นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบจูลนั่นเองอ่าคำตอบคือ หนึ่งร้อยยี่สิบจูลนะคะ เป็นไงคะ พอไหวเนาะ อ่ะ อีกนิดนึงนะคะอีกนิดนึงข้อเก้าแล้วค่ะข้อเก้านะคะมาดูข้อเก้า วัตถุก้อนหนึ่งมีมวล ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมนะกำลังเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว สิบ เมตรต่อวินาทีจะมีพลังงานจลน์เท่าใดนะแน่นอนค่ะมันบอกว่าเคลื่อนที่ด้วยนะคะถ้าเคลื่อนที่ก็คือพลังงานจลน์ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ใช้สูตรพลังงานจลน์ก็คือ E K เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองไหมคะ อ่ะหนึ่งส่วนสองคูณมวล ศูนย์จุดห้า คูณนะคะความเร็วคือสิบกำลังสองเอ่อตรงนี้ต้องบอกนักเรียนนิดนึงนะคะอย่าลืมยกกำลังสองเด็ดขาดนะคะนะใครจะใช้สิบคูณสิบก็ได้นะคะอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ตัดนะคะ ก็จะเป็นอ่า ตัวตัวเอาสองตรงนี้นะคะหนึ่งส่วนสองกับตรงนี้นะตัด ศูนย์จุดห้า เนี่ยนะคะก็จะเหลือ ศูนย์จุดสองห้า เนาะก็เป็น อี เค เท่ากับ ศูนย์จุด สองห้า คูณ สิบ ยกกำลัง สอง คือ หนึ่งร้อยนะคะคือ หนึ่งร้อยนะ เพราะฉะนั้นทศนิยมเลื่อนมานะสองตำแหน่งนะคะก็จะเหลือ ยี่สิบห้า นะคะยี่สิบห้าจูลจบ โอเค อ่ะ ดูนะคะ นี่คือข้อแปดนะ ข้อแปดนะคะ ต่อมาข้อที่สิบค่ะ ข้อที่สิบนะคะ ข้อที่สิบ อ่ะ จงหาปริมาณ พลังงานศักย์ของลูกมะพร้าวที่อยู่บนต้นสูงห้าเมตรนะคะ ต้นมะพร้าวนะคะ สูงห้าเมตร พลังตอนที่มันสะสมอยู่เนี่ยลูกเนี่ยนะคะ มันอยู่บนต้นเนี่ยนะคะ มันยังไม่ตกลงมาเนาะ มันก็จะมีพลังงานศักย์อยู่ที่มันนะคะ เพราะฉะนั้นลูกมะพร้าวสองลูกนี้นะคะ มวลไม่เท่ากัน มวลไม่เท่ากัน เราจะได้เปรียบเทียบแล้ว วัตถุที่มวลไม่เท่ากันแต่อยู่สูงที่ระดับเดียวกัน พลังงานศักย์โน้มถ่วงจะมีค่าเท่ากันหรือไม่นะ บางคนอาจจะตอบได้ตามทฤษฎีนี้เรามาพิสูจน์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็น อี พี เท่ากับ เอ็ม จี เอช นะ แทนค่านะคะ M ก็คือมวล ศูนย์จุดห้า คูณ สิบ คูณ H ความสูง ห้า นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น หนึ่งส่วนสอง เนาะ ตัด จริงๆ ศูนย์จุดห้า เนี่ย คุณครูชอบใช้ หนึ่งส่วนสอง ง่าย ก็ตัด สิบ ก็จะเหลือ ห้า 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 ยี่สิบห้า นะคะ อ่ะ ต่อมา มาดูที่ อี พี ของลูกมะพร้าวนะคะ ลูก หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ เอ็ม จี เอช นะ หนึ่ง กิโลกรัม คูณ สิบ คูณความสูงเท่าเดิม คำตอบก็คือ ห้าสิบ จูลนะคะ แน่นอนนะคะ มันจะมีพลังงานศักย์ทำยังไงคะ มากกว่าลูกที่หนักครึ่งกิโลกรัม เพราะมันเนี่ยมีทำไม มวลมากกว่านั่นเองเนี่ยมันมีมวลหนึ่งกิโลกรัม เห็นไหมคะ นี่มีมวลครึ่งกิโลกรัม เพราะฉะนั้นข้อนี้พิสูจน์ได้ว่าวัตถุที่มีมวลต่างกัน แต่อยู่ที่ระดับความสูงเดียวกัน วัตถุที่มีมวลมากจะมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงสะสมมากกว่านั่นเองนะคะ อ่ะ อีกสักข้อนะคะ อีกสักข้อหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้จะจบที่ข้อที่สิบสองนะคะ อ่า อีกสักข้อหนึ่ง ข้อสิบเอ็ดค่ะ นักกีฬากระโดดน้ำมวล ห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ กระโดดลงสู่ผิวน้ำด้วยความเร็ว ด้วยความเร็ว มีความเร็วค่ะ มีความเร็วนะคะ จงหาพลังงานจลน์ อ่า โอเคเลย เมื่อมีความเร็ว วัตถุมีการเคลื่อนที่นะคะ พลังงานที่สะสมอยู่ในวัตถุที่เคลื่อนที่คือพลังงานจลน์ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ E K เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลัง สอง หนึ่งส่วนสอง M นักกีฬา ห้าสิบ คูณความเร็ว สิบ กำลังสองนะคะ คุณครูใช้ สิบ คูณ สิบ เลยแล้วกันนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นตัดเหลือ ยี่สิบห้า เนาะ ยี่สิบห้า ตอบ ยี่สิบห้า แล้วก็ ศูนย์ สองตัวนะคะ จูล เห็นไหมคะ ง่ายไหม เนาะอ่าโอเค อ่ะมาดูข้อสุดท้ายของ คลิปนี้นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือวัตถุ เอ บี นะคะและ C วางที่ตำแหน่ง ดังรูปเมื่อ เอ บี C นะคะ เท่ากันพิจารณาพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้น มาดู นะคะ เมื่อมันนะคะมีขนาดเท่ากันแต่มันอยู่สูงต่างกันค่ะมันอยู่สูงต่างกันนะคะการที่มันอยู่สูงต่างกันแล้วตรงนี้มันมีระดับอ้างอิงด้วยก็คือ B เนี่ย B เนี่ยค่ะ B อยู่ที่ตำแหน่งระดับอ้างอิงก็คือระดับนี้เห็นไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือที่พลังงานศักย์ที่มีค่าเป็นเป็นศูนย์ที่เราเทียบที่พื้นนะคะถ้า C เนี่ยนะคะอยู่ข้างล่างนะคะลดต่ำลงมาส่วน A เนี่ยอยู่สูงนะคะเขาถามว่าพิจารณาพลังงานศักย์โน้มถ่วงสินะคะ A เนี่ยจะต้องมากกว่า B นะคะกว่า C แน่นอนเพราะอยู่สูงกว่านะคะเพราะฉะนั้นกอไก่ถูกต้องนะคะขอไข่ B นะคะมากกว่า A B มากกว่า A เนี่ยผิดอยู่แล้วนะคะเพราะว่า A ต้องมากกว่านะคะ B เท่ากับศูนย์ B B เท่ากับศูนย์ถูกค่ะถูกต้องค่ะและ C คือติดลบนะคะอ่าใช่ค่ะถ้าพลังอ่าวัตถุเนี่ยอยู่ต่ำจากระดับอ้างอิงเนี่ยนะคะก็คือติดลบนะคะแล้วก็ อ่า A เนี่ย นะคะน้อยกว่า น้อยกว่า B นะคะ แล้วก็เท่ากับ C อันนี้ก็ผิดเลยนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือกอไก่กับคอควาย โอเคนะคะอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็เป็นการอธิบายเกี่ยวกับการหาพลังงานศักย์พลังงานจลน์แล้วก็การเปรียบเทียบทฤษฎีต่างๆนะคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนก็ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วก็สอบถามคุณครูได้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปต่อกันที่ข้อสิบสามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ